รีวิวเลย์2รสออกใหม่รสเห็ดทัฟเฟิลและ smoked salmon cream cheese รีวิวมันฝรั่งกลับมาอีกแล้วนะครับ รายการที่ทุกๆคนรอคอยนะ แค่ซื้อมันฝรั่งมาจากร้านสะดวกซื้อก็มารีวิวทำคอนเทนต์ได้นะครับ คอนเทนต์แรกของคลิปรีวิวคือรีวิวมันฝรั่งยี่ห้อนี้แหละ คอนเทนต์ล่าสุดก็คือคอนเทนต์นี้เหมือนกันนะครับ พยายามจะดูอยู่ว่าไอ้ยี่ห้อนี้เมื่อไหร่มันจะหมดมุกนะ ไม่หมดสักทีนะครับ ไปได้เรื่อยๆของมันนะ กี่ร้อยรสแล้วก็ไม่รู้นะครับ ตามไม่ทัน คราวนี้นะมันเล่นเห็ดทัฟเฟิลเลยนะ คราวนี้มาใช้คำว่ารสเห็ดทัฟเฟิลเลยนะ ถ้าใครเคยดูรีวิวของพี่ซันตัวเก่าๆนะครับ โดยเฉพาะรีวิวมันฝรั่งเนี่ย พี่ซันจะบอกว่าเขาจะหลีกเลี่ยงการใช้คำว่ารส เพราะว่ามันไม่ได้ใส่รสชาติและวัตถุดิบของส่วนผสมที่มันมีอยู่หน้าปกหน้าโฆษณานั้นจริงๆนะครับ เขาจะหลีกเลี่ยงไม่ใช้นะครับ แต่ครั้งนี้มันช่างกล้านะ แถมเป็นเห็ดทัฟเฟิลด้วยนะครับ คุณผู้ชมรู้จักเห็ดทัฟเฟิลไหม เห็ดทัฟเฟิลเป็นเห็ดที่มีราคาแพงมากนะครับ กิโลนึงว่ะเป็นแสน นะ ไม่ต้องคิดเลย คือพี่ซันเนี่ยไม่ต้องอ่านส่วนผสมด้านหลังนะครับ ที่เป็น fact ข้อมูลจริงก็รู้ว่า เลซองเนี้ยไม่มีส่วนผสมของเห็ดทัฟเฟิลอยู่เลยแม้แต่นิดเดียวแน่นอนนะครับ ไม่ต้องอ่าน ฟันธงได้เลยนะครับ เพราะว่าถุงนึงอ่ะมัน 20-30 บาทนะ เห็ดทัฟเฟิลโลนึงอ่ะเป็นแสน กระปุกนึงอ่ะ 3-4 พันนะครับ ถ้าเป็นของดีๆนะพรีเมียมเนี่ยกระปุกนึงหลายพันนะครับ เอามาขายกัน 20-30 บาทนะ ต่อให้มึงบดเป็นเห็ดทัฟเฟิลแห้งแล้วมึงป่นเป็นผง เอามาโรยเป็นวิญญาณ ให้มันเกาะอยู่กับตัวมันฝรั่งเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นไปไม่ได้เลย เพื่อความยุติธรรมจะอ่านให้ฟังนะครับ มันฝรั่ง 62.3 น้ำมันพืชเครื่องปรุงรสนะครับ โมโนโซเดียมกลูตาเมตไดโซเดียมนิวไลโบนิวคลีโอไทด์นะครับ ไม่มีเห็ดทัฟเฟิลนะครับ แต่กล้าใช้คำว่ารสนะ อันนี้พี่ซันงงใจมากนะครับ ช่างกล้าเอาความกล้ามาจากไหน อีกอันหนึ่งคือ smoked salmon นะครับ อันนี้ใช้คำว่ากลิ่น ใช้คำว่ากลิ่นนะ smoked salmon เนี่ย นะ แต่เห็ดทัฟเฟิลเนี่ยนะ ใช้คำว่ารส สันนิษฐานว่ากลิ่นเห็ดน่ะ มันห่วยแตกนะครับ ถ้าใช้คำว่ากลิ่นเห็ดนะฟังดูมันไม่น่ากินยังไงไม่รู้ก็เลยใช้คำว่ารสเห็ดนะ ถามว่ามันเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคไหม ก็ต้องบอกว่าไม่นะครับ เพราะว่ามันเขียนตรงนี้อยู่ข้างๆน้ำหนักสุทธินะ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ว่าภาพเห็ดทัฟเฟิลสื่อถึงกลิ่นของรสของผลิตภัณฑ์เท่านั้นนะครับนะลองอ่านดูข้างใต้ แบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับตอนพี่ซันแสดงมายากลน่ะ คือไม่ได้หลอกแต่ไม่ได้บอกว่าจริงนะครับ มึงเสือกไปเชื่อเอง <laughs> ด้วยสีสัน มาเดี๋ยวเราลองมาแกะกินกันนะครับ ว่ามันจะเห็ดทัฟเฟิลจริงหรือเปล่า หรือว่ามันจะปรุงแต่งกลิ่นวิญญาณใส่มาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เรามาแกะตัวทัฟเฟิลกันก่อน ซึ่งเป็นตัวพระเอกของซีรีส์นี้นะ ออกมา2รสนะครับ เขาจะออกมา2รส2รสนะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ก่อนกินพี่ซันบอกก่อนว่าพี่ซันเคยกินเห็ดทรัฟเฟิลแต่ว่ามันเป็นเห็ดแห้งนะไอเห็ดกระป๋องอ่ะ ที่มันเป็นขวดกระปุกนะครับเห็ดสดจริงๆไม่มีปัญญาเห็ดสด เห็ดสดจริงๆไม่มีปัญญานะครับเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยมันเป็นเห็ดที่มันขึ้นอยู่โคนต้นโอ๊กหายากมากนะครับดอกหนึ่งจะบอกว่ากิโลนึงเป็นแสนนะใช่แต่มันไม่มีใครหรอกที่จะรวบรวมได้ถึงกิโลนะครับถ้ามันเป็นเห็ดสดนะเดี๋ยวพี่ซันดมกลิ่นก่อนนะครับว่ามันจะเหมือนเห็ดทรัฟเฟิลจริงๆไหมจริงๆอ่ะอยากจะเอามาให้ดูนะแต่กินหมดไปหลายปีแล้วนะครับ กลิ่นอ่อนกลิ่นจางมากนะครับตัวเห็ดทรัฟเฟิลนะกลิ่นมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะเห็ดหอมบ้านเราอ่ะกลิ่นยังจะชัดเจนกว่านะซึ่งมันก็ไม่หอมหรอกนะครับ พอดมอีกครั้งหนึ่งอ่ะ กลิ่นมานะครับต้องดมแล้วค้างไว้นิดนึงแล้วสูดเข้าไปนะครับ เหมือนอยู่แต่ว่าพี่ซันได้กลิ่นผงชูรสมากกว่าก็แง่ละสิมันใส่ผงชูรสจัดเต็มขนาดนี้เดี๋ยวเทออกให้ดู texture นะครับ ประมาณนี้ มันก็จะมีส่วนคล้าย ตัว original ที่เป็นรสมันฝรั่งแท้อยู่นะครับแต่ว่ามันจะมี ตัว texture ที่โรยเป็นเกล็ดๆนะเหมือนเป็นเครื่องเทศเดี๋ยวพี่ซันให้ดูใกล้ๆนะมันจะมี texture เห็นไหมคุณผู้ชม ไอ้ตัวนี้มันปูดๆหน่อยมันจะมองเห็นยิ่งมองเห็นชัดนะครับเนี่ยมันจะมีดำๆอยู่ ไอ้ตัวเกล็ดๆที่เป็นเหมือนเครื่องปรุงเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้แหละ ที่มันจะสะกดจิตเรานะครับมันจะ perception ใส่ความคิด ให้เรารู้สึกไปว่ามันคือเห็ดทัฟเฟิล บดมาแต่มันไม่ใช่เด็ดขาดนะครับเพราะว่าอ่านแล้วไม่มีส่วนผสมของเห็ดทัฟเฟิลเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับซึ่งจะบอกว่ามีมันก็คงจะเขียนไว้นะแล้วราคาไม่ได้ขนาดนี้แน่นอนมันแพงมากนะครับ มันแพงมากมันเขียนแค่ว่าเครื่องปรุงรสนะแล้วมันก็เขียนบอกชัดเจนแล้วว่าภาพเห็ดทัฟเฟิลนะมันสื่อถึงกลิ่น รสของผลิตภัณฑ์เท่านั้นนะครับสื่อถึงกลิ่นรสของผลิตภัณฑ์เท่านั้นหมายถึงอะไรหมายถึงมันแค่สื่อถึงนะครับไม่ได้หมายความว่าข้างในมันมี ของที่อยู่ในภาพนี้นะครับเอาแค่นี้พอเห็ดทัฟเฟิลแพงนะเนี่ย เราอย่าไปใช้หมดเลยนะต้องเก็บไว้กินวันหลังด้วย <laughs> เรามาดูว่ามันปรุงรสเข้าท่าไหมพี่ซันนะให้ความยุติธรรมอยู่แล้วนะครับถ้ามันปรุงรสเข้าท่าในฐานะที่เป็นคนชอบกินมันฝรั่งทอดถุงนะปรุงรสเข้าท่าก็จะให้คะแนนตามนั้นนะครับ กลิ่นหอมกลิ่นแบบ คล้ายเห็ดทัฟเฟิลมากๆบอกเลยนะครับแต่ว่ามันแอบมีกลิ่นผงชูรสแบบขึ้นจมูกอยู่ ส่วนรสชาตินะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย เซอร์ไพรส์พี่มาก รสชาติและรสสัมผัสแตกต่างมากปกติพี่ซันรีวิวมันฝรั่งทอดจะยี่ห้อไหนก็ตามลองย้อนกลับไปดูนะ พี่ซันวางลิงก์ไว้ท้ายคลิปอะ คนที่ดูใน YouTube อะ รสสัมผัสพี่ซันจะให้คะแนนเหมือนกันหมดเลยเพราะมันเป็นรสสัมผัสของมันฝรั่งทอดแผ่นแต่อันนี้รสสัมผัสมันก็แปลก กลิ่นก็แปลกรสชาติก็แปลก ถามว่ารสชาติมันเหมือนเห็ดทัฟเฟิลไหม บอกได้เลยว่าไม่เหมือนเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับไม่เหมือนเลยแม้แต่นิดเดียว แต่กลิ่นมันอะ พานคิดไปได้ กลิ่นนี้แบบสะกดจิตเราไป 70-80% แล้ว เดี๋ยวพี่ซันลองกั้นหายใจกินดูนะฮะ รสสัมผัสมันอะ ร่วน เข้าปากตอนแรกกรอบ มีความนิ่มไม่กรอบแข็งแต่พอกินเข้าไปแล้วมันมีความร่วนใกล้ๆจะหมดอ่ะพอเราเคี้ยวใกล้ๆจะหมดมันมีความร่วนๆสากๆอยู่นะครับซึ่งเห็ดทัฟเฟิลมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ <laughs> กินเข้าไปแล้วรู้สึกกินไปพูดไปอ่ะรู้สึกแบบจะอยากจะไอนะ ส่วนรสชาติ มีความเค็ม แล้วมีความฉุนแน่นๆกึกๆนะครับฉุนเนี่ยมันเป็นกลิ่นแต่ว่าพอมันปนไปกับรสชาติเค็มน่ะมันมีความแบบ มีกลิ่นอับๆกลิ่นอับๆเนี่ยมันเป็นกลิ่นลักษณะของเห็ดนะ เวลาปลูกเห็ดมันต้องอาศัยความชื้น เติบโตเหมือนเชื้อรา ให้คะแนนโคตรยากเลยตัวเนี้ยบอกให้พี่ซันโคตรหนักใจเลย เล รสเห็ดทัฟเฟิลนะครับอ่านตามที่มันเขียนนะ มันเขียนมายังไงก็อ่านอย่างนั้นนะครับ กลิ่นพี่ซันให้ 8.5 ถือว่าจำลองกลิ่นมาใกล้เคียงกับเห็ดทัฟเฟิลจริงๆได้ซึ่งพี่ก็ไม่เคยดมดอกสดมันนะ พอพูดคำว่าดอกสดเห็ดสดแล้วมันฟังดูจักจี้ว่ะ เคยแต่ที่มันเป็นกระปุกกระป๋อง แต่ว่า รสชาติเนี่ย พี่ซันให้6พี่ซันขอกดคะแนนเลยนะครับคือ มันประหลาดอย่างยิ่งอ่ะ แล้วมันไม่กรอบเท่าไหร่ด้วยมันออกนิ่มๆร่วนๆตอนท้ายๆบอกเลยว่าค่อนข้างแปลก ได้ยินเสียงกันเหมือนจะกรอบนะแต่มันกรอบอยู่แป๊บเดียวแหละพอมันโดนน้ำลายมันนิ่มเร็วมากนะครับ มันไม่แข็งมีข้อดีเหมือนกันมันอาจจะไม่ทิ่มเหงือกสำหรับแผ่นเรียบนะฮะ ไม่รู้ว่ามันทำออกมาเจาะกลุ่มคนประเภทไหนประเภทที่เคยกินเห็ดทัฟเฟิลหรือเปล่าสมมติว่ามันทำออกมาเพื่อเจาะกลุ่มคนที่เคยกินเห็ดทัฟเฟิลหรือว่าเคยลิ้มลองรสชาติของเห็ดทัฟเฟิลมาก่อนส่วนใหญ่เห็ดทัฟเฟิลเนี่ยมันจะอยู่ในเมนูอาหารอิตาเลียนจำพวกพาสต้าหรือไม่ก็เอาไปทำซุปเห็ด ซึ่งมันก็จะมีแต่พวกภัตตาคารหรูๆ5 ดาว ที่มันมีเมนูนี้นะฮะ แต่ว่า ของพี่ซันมันเป็นเห็ดทัฟเฟิลกระป๋อง กระปุกอะ แบบ มันเกรดมันก็กลางๆอะไม่ถึงกับดีแต่ก็มันก็ไม่ได้ แย่อะไรนะครับพอกินได้ขนาดอย่างนั้นยังกระปุกหนึ่งหลายพันอะ ลองไปหาใน Shopee Lazada มันน่าจะมีขายอยู่ มีหลายยี่ห้อหลายเกรด ลองทักแชทมาถามพี่ก่อนก็ได้ ว่ามาเอาไปทำได้อะไรได้บ้างแล้วเกรดไหนดีหรือไม่วันหลังพี่ซันอาจจะเอามารีวิวให้ดูนะ เห็ดทัฟเฟิลนะมันจะเป็นเห็ดทัฟเฟิลดำ รสชาติพี่ให้6รสสัมผัสพี่ รสสัมผัสพี่ให้ 5.5 นะครับรสสัมผัสมันไม่กรอบ มันกรอบแต่ตอนแรกพอมันโดนน้ำลายแล้วมันนิ่มแล้วแถมมีร่วนๆอีกต่างหากนะสำหรับรสเห็ดทัฟเฟิลนะบางคนอาจจะชอบก็ได้นะครับแต่พี่ซันรู้สึกกินเข้าไปแล้วมัน รู้สึกเหม็นๆอับๆอ่ะ นะลองดู smoked salmon ตัวเนี้ยพี่ซันคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะโอเคกว่าสำหรับพี่นะ กลิ่นโอ้โหอันนี้กลิ่น แซลมอนลมควันอันนี้กลิ่นเหมือนอีกแล้วนะครับกลิ่นเหมือนกับของนี่มันเพิ่งลมควันมาแล้วแบบมีควัน ฉุยฉุยขึ้นมา อย่างนั้นเลย คือแบบดมเข้าไปเนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องเอามืออุดจมูกเพราะว่าควันมันจะเข้าจมูกอ่ะแบบใส่หมวกเพราะกลัวหัวเหม็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแต่งตัวมาพร้อมชุดกินหมูกระทะนะติดกระดุมนี่หน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเปื้อน ย้อนกลับไปพูดถึงตัวเห็ดทัฟเฟิลน่ะถ้ามันเจาะกลุ่มคนที่ยังไม่เคยกินเห็ดทัฟเฟิลคนก็อาจจะไม่รู้ว่าเห็ดทัฟเฟิล มันคืออะไรด้วยซ้ำแล้วมันดียังไงมันเป็นเห็ดราคาแพงคนอาจจะไม่รู้ก็อาจจะไม่ได้สนใจนะแต่ว่าถ้าเจาะกลุ่มคนที่รู้จักเห็ดทัฟเฟิลเขาก็อาจจะไม่กินเพราะเขารู้ว่าราคามัน แพงนะคุณเนี่ยไม่ได้ใส่เห็ดทัฟเฟิลลงมาจริงๆแน่นอนหน้าตามก็เป็นอย่างนี้แหละนะ แบบในรูป มันจะดำๆหน่อย หน้าตามันไม่น่าจะแพง ก็เลยไม่รู้ว่ามันเจาะกลุ่มคนประเภทไหนกันแน่หรืออาจจะเป็นเรานี่แหละ <laughs> เจาะกลุ่มคนที่ซื้อมารีวิวด้วย อันนี้สำหรับ smoked salmon cream cheese นะครับอันนี้รสใหม่แล้วนะ <laughs> ยังไม่ move on จากเห็ดทัฟเฟิลนะครับเรามาต่อกันกับตัวนี้นะ มันต้องอย่างนี้ มันต้องกรอบอย่างนี้ smoked salmon cream cheese กลิ่นพี่ให้ 8.5 นะครับ รสชาติ มันใส่อะไรไม่กูกินมาเนี่ยลืมอ่านนะครับ เฮ้ย เหมือนกันกับเห็ดทัฟเฟิลไม่มีผิดเลยมันลอกกันมาบอกว่า อันนี้มันฝรั่ง 62.2 อันนี้ 62.3 ทำไมอ่ะ ทำไมมันไม่เท่ากันน้ำมันพืช 31.3 อันนี้ 30.7 เครื่องปรุงรส 7% วัตถุปรุงแต่งอาหารไรโบนิวคลีโอไทด์ คือเขียนมาคล้ายกันมากนะครับแตกต่างกันนิดหน่อย ส่วนประกอบโดยประมาณ ไม่ได้บอกผู้บริโภคอะไรได้เลยนะฮะ กลิ่นพี่ตันให้ 8.5 นะกลิ่นหอมดี ถ้าเอาไปกิน ในวงหมูกระทะยิ่งได้ feel เพื่อนแม่งปิ้งหมูกระทะกันเราแม่งฉีกเล smoked salmon มานั่งกินนะ ให้เพื่อนมันด่าเล่นนะฮะไปบุฟเฟ่แล้วเราไม่จ่ายตังค์ พอเพื่อนบอกว่าแม็กปลาหมึกชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เอามากินแก้มนะแก้มเบียร์ รสชาติพี่ตันให้ 7แล้วกัน รสชาติเนี่ยพี่ตันชอบมากกว่าตัวเห็ดทัฟเฟิลนะครับ พูดแล้วยังจะกระจี้ปากเลยคือมันไม่เห็ดทัฟเฟิลเลยอะแต่กลิ่นมันใช่อยู่นะ กลิ่นมันก็ไม่ใช่แต่มันทำให้นึกถึงได้ รสสัมผัสเนี่ยพี่ซันให้ จริงๆอ่ะรสสัมผัสเหมือนมันฝรั่งทั่วไปมันฝรั่งทอดถุงทั่วไป ปกติจะให้7แต่พอดีเจอไอ้เห็ดทัฟเฟิลที่รสสัมผัสแปลกประหลาดตัวนี้เลยให้8นะครับ มัน contrast กันหรือเป็นแผนการตลาดของมันวะ ขายคู่กันแต่มันคงไม่มีคนซื้อคู่กันอย่างพี่หรอกอ่ะอันนี้ซื้อมารีวิวนะฮะ ของพวกนี้มันอันตรายมากนะ มันเป็นของที่ไม่ควรกินบ่อยๆ เพราะมันเป็นหนึ่งในอาหาร ที่พวก ทำรายการสุขภาพหรือว่าไอ้พวกคลิปสุขภาพที่พวกแม่ๆเราชอบดูอ่ะ หนึ่งในอาหารที่มีสารก่อมะเร็งอันดับต้นๆแหละ คือมันฝรั่งทอดถุงนะฮะ เดี๋ยวพี่ตันกินเนี่ยแหละ พี่ตันก็ต้องไป ออกกำลังกายนะฮะ มันไม่ไหม้อยู่ด้วยนะไม่กินแล้วกันนะที่ไม่ไหม้เนี่ย เหมือนกล้าๆกลัวๆไงไม่รู้เป็นคนชอบกินมันฝรั่งแต่ก็เป็นคนรักสุขภาพด้วยนะ พูดทุกคลิปนะไม่มีใครเชื่อแล้วนะ <laughs> ทุกวันนี้ รักสุขภาพยังไงวะลองไปย้อนดูนะพี่ซันรีวิวหลายอย่างนะครับของเพื่อสุขภาพก็มีบ้างอ่ะ พวกน้ำลงน้ำแร่อะไรอย่างนี้นะ โอเคจบไปนะครับสำหรับ2ตัวนี้พี่ซันให้ smoked salmon ชนะเลิศนะครับ ไอตัว เห็ดทัฟเฟิลเนี่ยมันเค็มกว่าด้วยซ้ำไปพี่ซันรู้สึกอย่างนั้นนะ ไอตัวเนี้ยมันก็เค็ม คือเค็มติดปลายลิ้นเลยแหละ แต่ด้วยความที่ว่ามันกรอบกว่า มันกรอบแล้วมันกินแล้วมันรู้สึกสนุกกว่า พอมันอยู่ในปากอะนะ มันเหมือนกับว่าเราจะต้องหลบเหลี่ยมหลบคมมันอะเพื่อไม่ให้มันบาดปากนะครับ เป็นแผ่นเรียบทั้งคู่ โอเคที่ให้ตัวนี้ชนะไปหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากรวมคะแนนแล้ว รายการนี้ก็เหมือนกันทุกครั้งนะครับ ก็คือทำออกมาเพื่อจะเตือนภัยผู้บริโภค ในลัทธิบริโภคนิยมนะพี่ซันก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบกินของอะไรที่มันแบบเนี้ยของอันตรายพวก snack ฟาสต์ฟู้ดอะไรพวกนี้ junk food ที่เขาเรียกกันนะครับ เป็นอะไรที่พวกรักสุขภาพไม่ถูกใจ แต่ว่าพี่ซันเนี่ย ด้วยเป็นคนที่ชอบ ก็ ครึ่งหนึ่งก็เป็นคนรักสุขภาพ ครึ่งหนึ่งก็เป็นคนชอบกินมันฝรั่งทอดถุง ก็อยากจะมาเตือนนะครับ ในฐานะผู้บริโภคว่าเวลาเราจะกินอะไรเนี่ยกินแต่พอดีนะ แล้วก็ดูด้วยนะครับ ว่ามันใส่อะไรมาให้เรากินนะ แล้วก็ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ มันก็ไม่ได้หลอกเราหรอกนะ เราก็ต้องอ่านให้ถี่ถ้วนนะครับ มันก็จะมีบอกครบทุกอย่างแหละ บางทีตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ย เป็นข้อมูลความจริงอะตรงนั้นเราต้องไม่มองข้ามนะครับเพราะว่าของที่ใส่เข้าไปในร่างกายเรา มันอยู่กับร่างกายเราแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเรานะ นั่นคือจุดประสงค์หลักของรายการนี้นะครับ ไม่ได้เพื่อที่จะเอามาด่าผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนั้นนะครับ ถ้ามึงไม่ทำอะไรให้กูรู้สึกว่ากูอยากจะด่ามึงนะ โอเค แล้วก็พบกับคลิปรีวิวโดนใจมันๆแบบนี้นะครับ สไตล์พี่SALVIAซื้อมาเองนะครับ จ่ายเงินเองกินเอง ไม่ได้รับโฆษณาจากสินค้าที่นำมารีวิวเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเราต้องการที่จะส่งสารไปยังผู้บริโภคนะครับ ถึงความปลอดภัยในการกินอาหาร ในยุคสมัยนี้ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ใน YouTube พี่ซันรวบรวมเป็น playlist ไว้แล้วนะครับ ของบางอย่างที่เป็นสินค้าจากต่างประเทศนะครับ ก็จะวางลิงก์สั่งซื้อไว้ด้านล่างนะ ถ้ามันหมดก็แสดงว่ามันหมดนะครับ <laughs> พบกันใหม่ครั้งหน้ากับรีวิวพี่SALVIA Until next time.